สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีที่เพจรีพราม่วนนะครับมื้อนี้ อยู่ในธงในหน้ามื้อนี้คือเก่า อยู่กับพระเอกหนังไทยเฮา <laughs> นางเอกเขาอยู่ฟังพี่นะฮะนางเอกอยู่ฟังพี่นะนางเอกเฮานางหัวอยู่
โอ้ยห้ามันดิ
อ่ะ มื้อนี้สิพา
แบ่งน้องน้ำ
พี่น้องเอฟ ซี นะครับ
มีตั้งหลายห่อนะอยู่ในนั่นน่ะ
มาเฮ็ด เมนู ต้อนรับปีใหม่นะเมนูแบบง่ายๆง่ายๆที่ใครก็ทำได้มาพี่น้องตามมาเดี๋ยวให้พระเอกเฮาดังไฟกัน
เออ
คนดังได้นี่
คนดัง
ฮะขอสัมภาษณ์หน่อย
ดังเรียบ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคนดัง
ดังเรียบร้อยแล้ว
ดังเรียบร้อยคนดัง
วันนี้จะถอน
วันนี้จะ
วานนี้โห
เมื่อวานนี้
เอเล่
เมื่อวานนี้
วันนี้จม
เมื่อวานนี้
ถึกฝัง
ว่า
เมื่อวานนี้ไปกิน ไปงานศพตั้งแต่สองทุ่มเลิกขายไก่แล้ว กลับมาสามโมงมาจากปราสาท โทรหาให้เมียไปหับมาหับคอยแด้แล้ว มาหับคอยแด้
วันนี้ฝังบ่มื้อนี้สิถอน
ฮะ อืม
ฝังแล้วมื้อนี้ก็สิถอนคืนใจแนวถอน
มานี่มา
มาเด้อพี่น้องพิงเด็ดแล้วก็พิงไฟ
เออ มานี่ พอดี ไปธุระมาก็มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูง่ายๆหนิง พ่อหมูเฮาสิ มักซอสมักซอสซีอิ๊วใส่ ปิ้งแบบเมนูบ้านๆเลย พอแล้วบ่ เตรียมไว้เด้อน้ำเก๊กฮวย ไว้แล้วเตรียมน้ำเก๊กฮวยไว้ พี่น้องพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเอาไว้หมักหมูแซ่บๆหอมๆนี่
ลุย
ขนาดนางตากแดดตากไฟปานนี้ก็ยังหนาวอยู่เนาะ
อ่ะจัดการหนิง
โอ้ โอ้ย
จัดกันหน่อย
ลมเว้ยหนาวเด้นี่น่ะ
นี่นี่น้ำเออหอมๆเลย มัน
มันสั้นหมด
มัน มันใหญ่มันใหญ่ก็โขงอันนี้มันมัน มันมันคนละไส้เลยนี่
เออ
มันฝรั่งกับไอ้
โอ้ยังว่าอยู่ดิเนี่ย
วันนี้พาพี่น้องทุกคนมารับบรรยากาศนอกบ้านครับ นอกบ้านเฮากับออกมานี่มันครึ่งกิโลละฮอดบ่ บ่ฮอดดอกมันสามร้อยเมตรนี่แหละ
นี่บ่มี
ไปหนีเราปลาล้านไก่เลยมื้อนี้
อืม
ให้เราเป็นข้อครัวเลยไอ้ดิพอแล้วมา เครื่องลงไปกันมานี่เครื่องตำเรียบร้อยเตรียมลงเลย เตรียมลงเลย เมนูปีใหม่ครับพี่น้อง น้ำกระเทียมดองหมักลงไป เมนูปีใหม่พี่น้อง ซอสหอย
จวด
ซอสออกหวานๆนิดหน่อยจะได้แซ่บ
ผงนัว
<laughs> นี่ผงนัวครับอันนี้หมู
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
หมูประมาณ สองโลเองเลย
เออ
อืมประมาณสองโลแล้ว
สองโลก็ประมาณครึ่งกระป๋องนี่แหละ
สอง อาสามโบงอาสามไป <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แล้วแต่คนมัก ผู้เฒ่าว่า ถ้าบ่มีผงชูรสกะ ซ้ำอันซ้ำมีดีมิแล้วก็ซ้ำแกงลงถุงรสดีครับลงไปสองช้อนพ่อ
ซ้ำแกงลงโถง
บรรยากาศสุดยอดแล้วครับผมนี่เอานวดมาดินี่เห็นบ่ เมนูแบบ กินปีใหม่ง่ายๆพี่น้อง ปิ้งหมู พร้อมเลยบ่ บ่แนวอื่นน่ะ <laughs> ใส่คือเห็นถือมาอยู่วันเนี่ย
ฮะ
เปิดดิล่ะ น้ำเก๊กห้วยน่ะนะเรียบร้อยแล้วครับหมักไว้ประมาณสักพักหนึ่งหาไฟพอดี เดี๋ยวให้ไอ้นิ้งจัดการเตรียมเตาเรียบร้อย
เราก็มาเก็บพริกในสวนนี่แหละนี่ นี่กระดกดกเลยนะต้นนี้ก็ได้ มึงเนี่ยเต็มต้นอ้ายะอยู่ กินน้ำบ่ท่านมีทุกอย่างเลยในสวนนี่ก็ได้ของสดสดใหม่ๆเก็บจากสวน อุ้ย มือไม้กระสั้นโอ้ยเนาะเป็นอะไรบุ
มือไม้สั้นมา
<laughs>
เอา อย่าแก้อย่าแก้อย่าแก้
กินนี่
น้ำเก๊กห้วยก่อน
คุ้นเคย กินนี้คุ้นเคยเอ้ย
น้ำเก๊กห้วยก่อนพี่น้องมันก็ซุ่มซุ่มข้อสักหน่อยนึงครับเอา สั้นมือเราสั่นเราเฮ็ดยังบ่ได้ เราสิ เราสิลงแดงแล้วเราวะ ถอนซะหน่อย
วาดผู้นึงหลุดอีกมื้อนี้ผู้นึงหลุดอีกก็ยุ่งเด้เนี่ย
อืม งงได้บ่เนี่ยไปเลยนี่ตำแก้วบ่ดีเอา
อ้าว จะเจิดไหม
เอาตำแบบ พอดีพอดี ผงนัวลงไป
นัวนัว
ใส่น้ำกระเทียมดองหน่อยนึง
ไหม เทียมดองลงไป
ไม่ไปไม่ไปไปไม่ได้
ชั่ว ไปจัดการเจ้า
ลุย
กำลังงามเลย แบบอันนี้ย่างแบบให้มันซ้ำๆไปแต่แซ่บเลยนี่บรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮานะครับอันนี้ พาพี่น้อง เอฟ ซี มา กินหมูย่างเมนูหมูย่าง แบบไม่ธรรมดา เพราะว่ากินนอกบ้านนะครับวันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มารับบรรยากาศยามแลงนอกบ้านนะครับ อยู่ข้างทงนะครับบรรยากาศหมองในจานหางเฟื่องไว้กินปีใหม่พอดี
ใกล้แล้ว
ทำผมทรงไหนพรุ่งนี้
อือหือพี่น้อง เห็นบ่นะ เป็นแบบ โอ้โหเนี่ย จับโดนบ่ได้จ้องมาแซ่บๆกันนี่นะ เมนูก็บ่ได้กับข้าวเลย นี่บ่
ตึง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 